กูจำไม่ได้ กูต้องปรับเสียงประมาณไหนของ YouTube ช่องบนนี่ปิดไปได้แล้ววะ สัตว์ กูลืมตั้ง กูลืมเปลี่ยนชื่อเกมไอ้เหี้ย กูเปิดสตรีมมา กูเปิดสตรีมมา กูลืมเปลี่ยนชื่อเกม กูลืมเปลี่ยนหน้าปกกัน รู้สึกว่ากูลืมเปลี่ยนหน้าปกกัน มันจริงไง หน้าปกแม่งเหมือนเกมเออยู่เลย เชี่ย ไหนมึงไปดูสตรีมกูดิว่าเสียงอยู่เปล่า ดังมั้ย กูว่าไม่น่าดัง ลองไปดูไหม เปิดแล้ว โอ้ โอ้ ดีเลย์นะ ได้ยินไหม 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 โล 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 โล
ได้ยิน ได้ยิน แต่ไม่ปรับได้เลย มันเบาไปนิดนึง มันดัง เริ่มดังแล้ว ปรับเลยอะ
ลองเลยดิ ลองเลยดิ ลองใหม่ดิ
โอเค
ปิดดิ ปิดดิ ฮัลโหล โล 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 เทส โล เทส
ก็เหมือนเดิมเลย
เอาใหม่ดิ ปรับ 25% เลย เอา ฮัลโหล ได้ยินไหม ดังกว่าเดิมไหม
กูว่าไม่ใช่แล้ว แต่ไม่ ไปดูดิ ไปดูดิ มันออกไปจากไฟทุกคน ปิด ไปดูไปดิ
อ่ะ ลอง
เอ็มเปิด เอ็มเปิดสุดเลย เอ็มเปิดสุดไปเลย
เอา เปิดสุด เดี๋ยวกูเทสเองกัน ได้ยินไหม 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 ฮัลโหล ฮัลโหล
ได้ยิน ได้ยินแล้ว
ได้อยู่ เสียงได้อยู่
ก็ได้อยู่ ได้ยินแล้ว
ได้อยู่
เดี๋ยวกูไล่กันเป็น เอ้ยมันแต่เรือในผามันไปไอ้ผามันไปอยู่ข้างล่างมาเลย
เหลือนะ
ไอ้เป็นขอทำกัน ทำเรือเรือ
มึงก็เจียนะจอยเดี๋ยวกูดูอะเจียนะจอยนี่นะ เฮียกูไปดูวังไอ้นุ่มมาเห็นไหม ไม่ต้องเปิดเลยไอ้นุ่มอ่ะปิดไปไหนไอ้เดียไอ้เหี้ย
ชื่อมันชื่อในเกมมันนะ กูไม่ได้ใส่หูฟังสิก็ เดี๋ยวนึง เปิดอ่ะ นี่ กูต้องทำเรือตื่นเลยไอ้นี่ขึ้นไป
เดี๋ยวเราไปนุ่งกูเลยเจียนะจอยปิดก่อน
โอ้กูต้องเหนื่อยนี่ขึ้นได้ไหม
นี่มึงเหี้ยอะไร มึงเหี้ยอะไรอยู่บนเนี่ย
ไอ้ผาอยู่ข้างหลัง ไอ้ผาอยู่ไอ้มันไม่ทับ
เออ มึงก็เหลือนั่นขึ้นแม่ที่ร่องอ่ะแน่แน่แน่มึงเปิดภาพดิ
ไอ้เป็นหนึ่งลองภาพเดียว
เปิดภาพดูดิ
เออ อ่า
คนดูจ้องกู
ใส่ภาพ
คนดูจ้องกูให้มาเลยไอ้เหี้ย กูตุ่มจ้องไม่นานเกินอ่ะ
แบบนี้มันคุยไปเลย อันนี้เหรอ
เปิดดิ
ก็ยังอยู่ข้างแล้ว
เออ นิ้วอย่าดัง
โอ้มันต้อง
ก็ได้เต็มดิตึง
บอกด้วย
เหลือได้เต็มเออนั่นแหละตึงมึงก็ เอาข้างๆเอาแค่คิดหนึ่งของโรบ็อกมึง เอาข้างๆเอาตะกี้เดี๋ยวมันเห็นปืนลั่ง ปื้มมันจะต่อเนาะ
มาก กัน
เบอร์จะเต็มกูอยู่
เดี๋ยวปิดเสียงสักที
เออกูว่าอะไรแม่งจะต่อ
ง่ายเนี่ยได้ อ่าถึงแน่ปะ นี่ เดี๋ยวขยับอะไร อ่าได้นะ
เออเลยกันแล้วแต่เหี้ย
อ่า ได้ได้
เราจะฟาร์มไปแบบไม่
เดี๋ยวกูใส่
เราจะฟาร์มแบบไม่สนใจชาวบ้านชาวช่อง
แป๊บนึงไปตั้งคอมไม่ดีกันเดี๋ยวใส่หูฟังกันมันได้เสียงข้าง เออน้ำหมอได้ขึ้นไหม ห้องผมว่า
ไม่มี
ห้องสมมติที่มึงเอาไปใช้ ไม่เอาตรงนี้นะ แต่กูตัดก็ ดีมันจะแต่มันไม่ใช่แต่สองมันจะเปิดได้ เอ็มเปิดไว้ไงเสียไป
กูไม่ได้เปิดไอ้เหี้ยมันไปดูของมันเอง
เออดีเอาได้ เดี๋ยว เป็นหน้าต่างด้วย ผมจัดออกมา พับพับปั๊บ เออ นั่นแหละมันทำมาทำ เออสายนี้อยู่ไหน อันนี้อยู่นี่ เรียบตรงนี้ปั๊บเลย แล้วก็ให้เปิดตรงนี้เสียบ เสียบเรา ดีได้ได้ ต้อง เปิดสวิตช์ ผ่านได้เลย อ๋อเดี๋ยวเสียบไอ้นี่ แต่มึงนะ เสียบสายชาร์จแบต ปุ๊บ ปุ๊บ กูถ่ายกูเซฟเลย เจอ
เนี่ย สถานภาพของสตรีมดีเยี่ยมว่ะ
ค่ะ ดีอ่ะ เดี๋ยวไปเลย ได้ดิ
ตั้งขาสตรีมเพิ่ม
อันนี้ครับ
ผมจัดอันเนี้ย
ผมทำนี้เพิ่ม เดี๋ยวเราขยะออกไปก่อนอันนี้ไม่เกี่ยวเกี่ยวนี่ โอเคแป๊บผมก็ ตั้งขา ไม่ใช่บวกบวก อ่า กูเขียน แค่ follow ไปเป็นอะ follow แล้วก็เปลี่ยนตัวอักษรนะ ไม่ค่อยรู้วิธีเปลี่ยนอะไรมัน ว่าเนี่ยฟอนต์ น่าจะได้ จะปิดแชร์จอนะ พอคอมกูก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกัน แต่กูเพี้ยน stream เป็น stream ถ่ายทอดสด ก็จะเป็นถ่ายทอดสด
เหี้ย
แก้ไข เป็นกูทำเป็น part 3แล้วก็ถึงก็แก้ไป 3.1 โอเค Let's go let's go ขึ้นเลย อ๋อลืมเขียนไอ้นั่นเกมว่าเกมอะไร เขียนว่า RV เลย เฮียไปอยู่ใน RV หรือว่าไปอยู่ใน RV
แต่มีอะไรอ่ะ
ตึงเนี่ยได้ไปหนึ่ง รับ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  คือเราใช้เพลงได้ดิมันมีวิธีทำให้เพลงแบบ ไม่ดังในให้เราได้ยินได้ไหม ให้ให้ดังใน stream แทน
ไอ้มึงไม่ได้ยินแต่ดังไงดิม
มัน
ไม่รู้อ่ะ
มึงเอาเพลงเข้ามาดิเดี๋ยวมึงฉายประจำไหม
ไอ้ก็ที่แดกไปเพลงกู
ไอ้เหี้ย กูจะเลยอะไรคนแรกสวัสดีครับสวัสดีครับ ไปนะ เพลงได้ดีกว่าเดี๋ยวกูใช้เพลงนี้ให้กันนะ
เพลงอะไรวะ
กูใช้อยู่ กูไม่รู้มันไม่ติดหรอกแต่มันก็เดินอยู่
มันไม่
มันไม่ได้มันไม่ได้กระซิบแต่มันเดินอยู่มัน แต่กูใส่หูฟังเลย เอ้าใช้งานไม่ได้โปรดรออีกครั้ง ครับพี่เดี๋ยว แป๊บนึงนะนอนก่อน เพราะในชากิอัน พี่เปลี่ยนแบบอื่นบ้างก็ได้ แต่พี่ก็เปลี่ยนแล้วเนาะพี่แค่ติดเฉยๆจะอะไรวะ พี่ได้ละ
ได้ด้วยวะ
เทข้าวมา โอเค ใส่ได้ไหม
ได้เหรอวะ
ไป
ไอ้นุ่มไม่ลงเงี้ย
นุ่มลงมาคนดูไลฟ์ อะไรคนดูพี่หายไปไหนหมดเมื่อก่อน50 คนพี่เพิ่งกลับมาไลฟ์ไงน้องพี่เขาก็เลยไม่รู้ พี่เพิ่งกลับมาไลฟ์ไงมันก็เลยแบบนี้แหละ เหมือนมันโดนปิดอะ ปิดกั้นอะก็เลยคนไม่ค่อยเห็นนะ
ข้าวไม่ เลี้ยงข้าวไม่ทัน เอาเฮ้ย ก็ได้อยู่ รอแต่ต่อไปนะ
ลงว่านั่นเนี่ยนุ่มลงต่อไป
มึงก็รอโต้ไปยาวๆไอ้น้อง
ฮัลโหล
ตาเราไปไม่เจ็ดเร็วๆนี่แมน
เดี๋ยวมันเราจะไม่ได้ไปเร็วๆนี้
กูว่าจะไปแล้วกูติดอยู่ตาเดียวกูก็เลยอยู่กูจะบ้านแต่จะไปลงฮ่าฮ่าฮ่า
เราเขียนพอไอ้นุ่มรอไปแล้วนะแต่มันตีกองอ่ะ ก็ชัวร์
กูจะลงอยู่ไหนนุ่มรอง
นุ่มรองโปร
หนุ่มร้องโวย
มันนุ่มรองโปรเลย เราต้องไล่จนให้มันเปิดการมองเห็น ถ้ามันไม่เปิดการมองเห็นมันก็จะแบบนี้
ถ้ากูเปิดจอข้างบนกับจอไม่นี่โปรมันจะเป็นไงวะ เสียงมันจะบักไหมวะ
หึ
ถ้ากูเปิดในกลองเสียงจ่องบนกับจ่องล่างปลอมมันจะบักไหมวะสองจ่องบนมันเป็นเสียงคอมจ่องล่างมันเป็นเสียงพูด จ่องล่างปลอมมันจะบักไหมวะสองจ่องบนมันเป็นเสียงคอม
ยังไงวะ พรุ่งนี้หนูสอบกลางภาคกลางอะปลายภาคก็เปล่าเนาะ
ยังไง ก็ได้อยู่
ปลายภาคก็เปล่าเนาะ
กูนึกว่าเสียงมันปกติ
ถ้าปลายภาค ตอนเนี้ยน้องควรถ้าคนสอบคนดู พี่เพิ่มมาสามคนเย่ถ้าคนที่สอบปลายกลางปลายภาคอ่านหนังสือน้องเชื่อพี่ ไอ้นั้นเห็นดอนบอกดอนสอบแล้วเปล่าไม่รู้ แต่บางคนเริ่มสอบแล้วของเราของพี่จะสอบเสร็จแล้ว วันศุกร์ที่แล้วนี่ แต่พรุ่งนี้พี่เล่น Murder ก็ได้ พิมพ์ผิดอ๋อโอเคครับ แต่พี่เล่นแบบตามคนดูให้ก็ได้พรุ่งนี้
เนี่ยเสียง
ไม่ไงพี่
มึงมันโคตรดังเลยไอ้ไต้หูบัง
อะไรนะ
เสียงมึงมันโคตรดังเลยไอ้ไต้หูบัง
ตึงตึงตึง เดี๋ยวนี้ เอ่อ อะไรวะฝากตังค์ใช่ นี่ ผมสอบเสร็จแล้วปิดวันที่10 ตุลาแต่วันที่ วันนี้แทบไม่ได้เรียนไม่ได้เรียนสองคาบ คาบสามครูมาสั่งการบ้านเฉยๆเย่มันแบบนั้นเลยเนาะ มันแกจะเขาสั่งการเขาไม่รู้เป็นอะไรกันอะเขาชอบสั่งการบ้านตอนโรงเรียนจะสอบอะ โคตรเซ็ง เป็นทุกที่เลยปะเนี่ย
เขาจะเป็นโรคชนิดนะ
มัน เขาจะชอบสั่งการบ้านเขาจะชอบสั่งการบ้านตอนที่ เด็กจะสอบ ไอ้ตอนเทอมเขาไม่ค่อยสร้างเยอะนะไอ้งานนักๆอ่ะ
เขาก็เรียกว่าตายเดิมเป็น
เอ็มได้ไปชีต้าอย่าง
ไม่ได้ 20,000แบต กูได้เต็นเงินมาสี่ตัว ใช้หนี่มาตัว
เฮียเห็นสิตัวแล้ววะ
เออใช้หนี่มาตัวนะ
นั่นเลย
ไอ้นี่กันน้อย
มันเอ็มได้เอ็มได้เอ็มได้เห็นนึมเอ็ม
เออ ได้ใช้หนี่แต่เงิน
มันได้ใช้นี่ได้ใช้นี่
ไอ้นี่ แต่ไม่เยตัวรีวิวโมนา
ไม่มีโหมดฮะ
ไม่ตัวมีหัวหน้ากูทำมาตั้งแต่หัวเช้าไอ้
ถ้ามันสลับได้เอ็มจะทำไปแล้ว
มันเพิ่งมาออกตอนที่ไอเอ็มทำไปแล้วเลย
มันนั่นเลยประเด็น เกมแม่งกวงติง เกมกากไอ้เนี่ยเข้าใจ
มัน
เพราะเสียงเพลงแม่งดังมา ช่องกูรางไอ้เหี้ย ไม่ได้ทีมนานแม่งรางแบบรางจริงๆเลย
เฮ้ย เหมือนกันเลยขอเรามันก็ปีกามองเห็นแบบนี้ทำไม stream นานอะ
ของกูแม่งทุก
พี่จะเปลี่ยนแบบตอนไหนครับไม่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่เล่นแบบตามคนดูให้วันนี้
ของกูแม่ง
ขอเป็นแบบนี้กัน
ของกูแม่งแบบทุก
เออ
ปิดตาเลยอ่ะ
เองไม่ stream นานไง
ช่องรางไอ้เหี้ย ปิดการมองเห็นปิดยาวอ่ะ
ตอนนั้นเลย มันจะเป็นการมองเห็นมันนะถ้าไม่ stream นานๆอ่ะ เออมีใครคิดถึงดอนบ้างอะดอนอะดอนซอบอยู่นะเหรออาจจะปิดเทอมวันที่3
ไม่ไอ้เด้อ
ตุลาเห็นบอกพี่ โอเคครับพ่อ
ไอ้นั่นอย่าลืมตีรูปปั้นนะ
ตื้อตื้อ ฮะ
ตีรูปปั้น
เอาลืมดู
แม่งกูก็เพิ่งเห็นเดี๋ยวมึงไปที่มา
ไวจังอะยังไม่ทันได้ทำอะไรดีเฮ้ย
มึงตีตัวนั้นไหมล่ะ
นี่วางตรงนี้วางตรงนี้
วางทีเดียวเดี๋ยวตีนะแบบเดียว
เฮ้ยตัวนี้กัน
เดี๋ยวกูไปจะตีผมไม่ก่อน